ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
กลับมาในช่วงนี้นะครับก็ช่วงทัศนะกีฬาไทย
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยกับบรรดาแหล่งข่าวและบุคคลสำคัญในรอบสัปดาห์จริงๆแล้วเรื่องราวที่พี่บีนำเสนอไปในช่วง headline ก็น่าสนใจแฟนๆหลายคนอยากจะเห็นการ
ครับ
reboot reboot เครื่องใหม่ของชลบุรี เอฟ ซี
ค่ะ
อืม
ก็ได้เห็นแล้วจริงๆตอนแรกผมเจอพี่เทิดหรือว่าน้าเทิดเนี่ยในงานแต่งของน้องชายผมที่ทำงานที่นี่เนี่ยเขาไปร่วมงานผมก็ถามเขาก่อนล่วงหน้าคือวันจันทร์เขาเป็นการเปิดตัวผมถามวันอาทิตย์ตอนกลางคืนเขาบอกว่ายังไม่รู้เลย
นะ
ว่าเขาจะต้องเป็นโค้ช
ครับ
นะครับผู้จัดการทีมแล้ววันรุ่งขึ้นก็มีข่าวมาก็เลยน่าสนใจตรงที่ว่าเอ๊ะชลบุรี
ค่ะ
ปฏิบัติการโดดแบบนี้เนี่ย น่าเป็นห่วงหรือไม่
อืม
กับนักเตะที่มีอยู่เพราะว่าเดี๋ยวก็มีการประกาศย้ายทีมของนักเตะหลายคนเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าลองดูแล้วกันนะครับจากบทสัมภาษณ์ของเทิดเทิดศักดิ์ใจมั่นรวมถึงรองประธานสโมสรอย่างพี่นพนะคุณนพศรีโตทองก็จะมองเห็นชลบุรีในยุคของการผลัดใบใหม่อย่างไรครับ
สำหรับช่วงทัศนะกีฬาไทยวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ชลบุรีสเตเดียม มาพบกับบุคคลสำคัญของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี สองท่านนะครับก็คือคุณอรรณพ สิงห์โตทองนะครับกับเทิดศักดิ์ใจมั่นที่เพิ่งจะได้รับบทบาทเป็นกุนซือของทีมคนใหม่นะครับสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทิดครับ ครับพี่นพครับกับ ชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาพูดถึงการจบอันดับสี่จริงๆแล้ว ถือว่า ประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวยังไงครับ
ผมว่าในในมุมมองนะฮะว่าด้วย ด้วยศักยภาพด้วยการลงทุนต่างๆเนี่ยถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็ประสบความสำเร็จนะฮะแต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามความหวังคาดหวังของแฟนบอลแต่เดี๋ยวนี้ฟุตบอลไทยอ่ะมัน มันองค์ประกอบมันเยอะมากนะฮะทีมแต่ละทีมก็มีศักยภาพ การแข่งขันมันก็สูง ranking อ่ะได้ที่สี่ผมผมโอเค แต่ที่ผมไม่โอเคคืออาจจะฟอร์มการเล่นที่มันเล่นยังไม่ เป็นระบบไม่น่าไม่น่าชวนดู ไม่น่าชวนจะเชียร์มากนักอันนั้นนะโอเคที่ไม่
ครับ
happy
อะไรที่ถือว่าเป็นจุดบกพร่องสำหรับปีที่ผ่านมาคือเหมือนกับว่าการจบอันดับสี่เนี่ยมันมันเป็นครั้งแรกในในรอบหลายๆปีเลยที่
อ่า
ชลบุรีไม่ได้อยู่ท็อปทรี
ก็อย่างที่บอกครับการแข่งขันมันสูงขึ้นแล้วแต่ละทีมก็พัฒนากันมากขึ้นการที่จะเอานักบอล เก่งๆ เดี๋ยวนี้มันก็มีเรทราคา
ครับ
ตัวหนึ่งเดือนละล้านสองล้านสามล้าน แต่ชลบุรีคงไม่พัฒนาขนาดนั้นเราก็มีแค่ได้แค่ สามแสนห้าแสนมันก็มันก็โอเคแล้วนะมันก็ จะจะจะบอกว่าเอ้ยการ การเงินมันไม่ดีก็เพราะศักยภาพเราหาไม่ได้ อ่ะมันมันมันก็จะพูดอย่างนั้นมันมันก็โอเคแต่ว่าจะฟุตบอลไทยณวันนี้พูดจริงๆแล้วอ่ะ จะลงทุนไปเยอะๆ เพื่อได้แชมป์มันมีแชมป์อยู่ทีมเดียว
ครับ
ใช่ไหมมันลงทุนไปผมว่าทำแบบยั่งยืนดีกว่า ทำไปพอสู้ได้ แล้วสร้างพื้นฐานที่ดี
ฮะ
ผมว่ามันน่าน่าจะดีกว่าในการทุ่มทุนแข่งกันซื้อแข่งกันจ่ายตังค์
คือทีมฟุตบอลอยู่ได้
ใช่
ด้วยด้วยลำแข้งของตัวเองแบบนั้น
ใช่ ผมว่ามัน มันเป็นการดีไหมล่ะที่สโมสรมีเงินอยู่แค่ร้อยหนึ่ง แต่เจ้าของสโมสรหรือคนทำทีมต้องควักอีกร้อยสองร้อยล้านเพื่ออะไร
ครับ
แล้วทำไปเข้าเนื้อตัวเอง ผมว่ามันมันไม่ใช่ธุรกิจอะขาดทุนทุกปีทุกปีมันก็ไม่ไหว
ครับ
นะผมว่ามันยั่งยืนตอนนี้เราเน้นที่สร้างเด็ก มีอะคาเดมี่ของเราเองแล้วมีตัวที่พัฒนาในอนาคต
วันนี้มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของตัวกุนซือและคนที่นั่งอยู่ข้างๆพี่นพ
ครับ
ตอนนี้ก็มาเป็นกุนซือคนใหม่แล้วถามก่อนว่าทำไมถึงเลือก เทิดศักดิ์ใจมั่น
อันนี้เรามองมาเมื่อหลายปีที่แล้วละเทิดศักดิ์อยู่มามาที่นี่หกปี
ครับ
เมื่อสามปีแล้วเราก็คิดว่าเขาควรจะ ได้รับบทบาท ระดับโค้ชบ้าง อ่าก็ให้เขามาเป็นผู้ช่วยโค้ชกับโค้ชเฮง
ครับ
มาเป็นวาดะมาเป็นเจเด็ด ให้เขาซึมซับ เรื่องการรับผิดชอบต่างๆแล้วดูเรื่องแบบแผนการฝึกต่างๆผมว่าแล้วเขาเข้าใจกับวิถีของชลบุรีแล้วหลังจากนั้นพอสามปีเนี่ยผมว่าเขาถึงเวลาแล้วที่เขาจะ ขึ้นมารับบทบาทตรงนี้ ฉะนั้นมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลย สำหรับการการที่เขารับรับหน้าที่นี้
สำหรับ นาเทิด พูดถึงแคมเปญของ ชลบุรี เอฟ ซี ในในในปีหน้า สองพันสิบหก REBOOT ที่จะนำนักเตะเลือดใหม่เข้ามารวมถึงนาเทิดเองก็น่าจะเป็นโค้ชรุ่นใหม่ด้วย ตรงนี้เตรียมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็พูดถึงการวางแผนนะครับ เราก็มีผู้เล่นเอาอันดับแรกคือผู้เล่นของ Academy หลายๆคนที่เราจะดันขึ้นมานะครับแล้วเราก็คิดว่าเด็กพวกนี้ก็มาซึมซับตั้งแต่การมาซ้อมอยู่กับทีมประมาณปีสองปี
ฮะ
ก็ดูอย่างวรชิตนะครับ เราจากปีที่แล้วจากวาดะเราให้เขาเล่นประมาณสิบนาทีสิบห้านาที จนมาปีนี้เขาเริ่มมีความเอ่อมีความกล้ามีทัศนคติในการเล่นฟุตบอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเริ่มเป็นตัวหลักได้
ครับ
ตอนปีหน้าเราอาจจะมี สองสาม คนที่อาจจะต้องดันขึ้นมานะครับ ส่วนตัวหลักๆของเราก็ยังอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชลทิศสุทธินันท์เกิกฤทธิ์นะครับ หรือว่าหรือว่ารุ่นพี่อย่างพี่ภพก็ยังเป็นแกนหลักของน้องๆนะครับ ส่วนส่วนตัวต่างชาติเรากำลังมองกันอยู่ว่าจะตัวผู้เล่นที่ให้เหมาะสมกับทีมที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเข้าระบบของเรามากที่สุดนะครับ
นาเทิดปกติแล้วเป็นคนที่มีบุคลิกสนุกสนานเฮฮา จะเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วเพราะว่ามันมันคงจะแตกต่างกับการที่ที่เป็นผู้เล่นภายในทีม
คืออันดับแรกนะครับคือการเป็นผู้เล่นเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเราก็มีหน้าที่ซ้อมฟุตบอลแล้วก็สนุกกับการเล่นฟุตบอลนะครับส่วนพอเราเริ่มมาเป็นโค้ชแล้วเนี่ยส่วนในสนามเนี่ยเราต้องซีเรียสนะครับไม่ว่าจะเป็นในสนามแล้วก็ในช่วงที่เราอยู่กับนักฟุตบอลนะครับในช่วงงานเราต้องซีเรียสตรงนั้นนะครับส่วนนอกสนามก็เรายังเป็นพี่เป็นน้องกับนักฟุตบอลอยู่เหมือนเดิม
จากปกติเล่นมุกกับน้องในในสนามซ้อมอันนี้อาจจะคงไม่มีไม่มีแบบนั้นแล้ว
ครับผม ก็ต้องดูสถานการณ์ครับเพราะว่าเราบางทีไม่อยากให้นักฟุตบอลเครียดจนขาดจินตนาการในการเล่นด้วยเราอยากให้นักฟุตบอลรู้สึกว่า
ครับ ฮะ
ลงไปเล่นแล้วรู้สึกสบายใจแล้วอยากจะเล่นฟุตบอล
พูดถึงนักเตะหลายๆคนที่ ออกจากทีมไปครับพี่นพทั้งอดุลก็ดี นะครับรวมถึงผู้เล่นต่างชาติอย่างเตียโก้คุนย่าชูเลโนมิเนโรอะไรพวกนี้ มันมัน มีความสืบเนื่องกับแคมเปญใหม่ของสโมสรในฤดูกาลหน้ายังไงบ้าง
มันมันก็ตรงฮะเพราะว่า แต่ละคนที่ออกไปมันก็วิธีของเขาเหมือนกับคุณย่าเองก็หมดสัญญาหรือมิเนโร่เนี่ยเขาก็ได้ดีขึ้นไปเล่นเจลีกก็ก็โอเคไปหรือหรืออดุลเนี่ยมันก็เป็นวิถีฟุตบอลนะนะเราก็ล้างอยากให้เขาอยู่แต่ว่ามันก็เป็นความต้องการประสงค์ของเขาอ้าวก็ก็โอเคแล้วกอบกับเราก็คิดว่ามันเป็นเวลาแล้วอะคาเดมี่ของเรา
ครับ
เด็กอายุสิบแปด ขึ้นแล้ว ก็น่าจะเอามา มาสั่งสมประสบการณ์มาเล่นอีกสักปีสองปีพวกนั้นก็จะเล่นได้ตัวจริงแล้วแน่ๆก็เลยเอา ผันมาเป็นเด็กๆดีกว่า
ตอนนี้อาจจะตอบลำบากว่าถ้าปีหน้าจะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาสู่ทีมเนี่ยจะมีใครอะไรยังไงบ้างแต่ว่าถามในในเชิงว่า ผู้เล่นแบบไหนที่เหมาะสำหรับชลบุรี เอฟ ซี ดีกว่า
เพราะว่าทุกอย่าง อืมต้องเล่นให้เป็นระบบให้ได้ เล่นลูกกับพื้นให้ได้นะเบสิกทุกอย่างให้ให้ดี
มีในใจแล้ว
มีนะแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องผ่านการกรองจากผู้จัดการทีม
มีใครที่เป็นบิ๊กเนมทีมชาติหรือว่า
เธอศักดิ์เขาดูแล ก็ก็มีฮะก็มีทีมชาติด้วยแล้วก็เป็นที่เด็กที่เราเห็นว่าเขาเล่นกับเราได้
ครับ
ก็ติดต่อเรียบร้อยแล้วฮะก็คิดว่าจะ ปลายปีเนี้ย หรือไม่ต้นปีหน้าจะจะเร่งเพราะว่า ส่งส่งหลักฐาน เอ เอฟ ซี วันวันที่สี่มกราคมวันสุดท้าย
อืมครับผม สำหรับตัวนาเทิดพอมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเรื่องของปรัชญาในการทำทีมหรือว่าไอดอลที่ที่นาเทิดมองว่าเป็นแบบอย่างในการเป็นโค้ชเนี่ยจริงๆแล้วมีบ้างหรือเปล่า
คือเราเคารพโค้ชทุกคนเวลาผมเป็นผู้เล่นนะครับเราไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนเราก็ศึกษาสิ่งดีๆจากเขานะครับโดยส่วนตัวก็ก็ชอบ
ครับ
โดยพี่เฮงอยู่แล้วเพราะว่าต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนเก่งมากในเรื่องระบบเรื่องโครงสร้างของทีม
ครับ
นะครับส่วนปรัชญาของผมก็คือเราต้องการทำฟุตบอลให้มันสนุกนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลที่มันรวดเร็วขึ้นดุดันขึ้นคือหมายถึงว่าเล่นฟุตบอลที่มันมีระบบมากขึ้นนะครับพยายามจะทำยังไงก็ได้ให้นักฟุตบอลเล่นบอลกับพื้นให้มากที่สุดเราอยากให้มันชลบุรีที่ผมสมัยผมเล่นอยู่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่สมัยที่พี่เฮงวิทยาคุณเขาเป็นผู้จัดการทีมก็สามารถที่มันเล่นแล้วดูมันสวยงามนะครับ
ครับ ครับสำหรับการแข่งขัน เอฟ ซี Champions League รอบ Play-off ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วยระหว่างชลบุรีกับย่างกุ้งยูไนเต็ดตรงนี้น่าจะเป็นบททดสอบแรกของนาเทิดตรงนี้เตรียมตัวเตรียมทีมยังไงบ้างแล้วครับ
ตอนนี้เราให้นักเตะพักก่อนครับเราจะมารวมตัวอีกทีหลังปีใหม่วันที่ห้านะครับเราก็จะ บิวทีมกับตัวผู้เล่นใหม่ๆทั้งตัวคนไทยก่อนนะครับที่จะมาเตรียมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็อะคาเดมี่ขึ้นมานะครับสิ่งแรกเราก็ต้องเตรียมความฟิตให้เขาก่อนเพราะว่ามันระยะเวลามันสั้นสำหรับสี่อาทิตย์ก่อนการแข่งขันนะครับอันดับแรกคือสอง สองอาทิตย์อาจจะเน้นความฟิตให้เขาก่อนนะครับเพราะว่าเขาพักฟื้นมาเกือบครึ่งเดือนหรือว่าเกือบเดือนเลยก็ว่าได้ครับผม
สำหรับตัวนาเทิดเองปีหน้ายังคงจะลงสนามไปวาดลวดลายให้แฟนบอลได้เห็นด้วยหรือเปล่าในขณะที่เป็นกุนซือ
ก็ ก็จริงๆมันคงมันคงยากครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับถ้าเกิดงานในสนามแล้วก็ดูแลนอกสนามเกี่ยวกับผู้เล่นด้วยมันมันคงเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้เล่นมันเกิดมีอุบัติเหตุบาดเจ็บเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับเราก็
ครับ
<laughs> ถ้า ที บี แอล ให้ใส่ชื่อก็จะใส่ชื่อไว้ครับ
มองไปถึงการลุ้นแชมป์อะไรสักอย่างหรือเปล่า
คือถามผมผมถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมผมอยากได้แชมป์ถ้วยใดถ้วยหนึ่งครับนะครับสิ่งที่เนี่ยผมว่าแฟนบอลเขาก็ต้องการนะครับผมก็อยากติดทำผลงานให้ดีแต่สิ่งสำคัญคือเป้าหมายแรกก็คืออยากเล่นฟุตบอลแล้วอยากให้คนดูเข้ามาดูแค่นั้นเองครับ
ครับ สำหรับทางพี่นพปีหน้าสิ่งที่คิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชลบุรีเนี่ยที่แฟนบอลสามารถมองได้เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดเนี่ยคืออะไรครับ
ผมว่าการเล่นที่สนุกสนานการเล่นกับพื้นที่เราเคยเล่นมาอย่างอย่างที่เทิดบอกนะฮะว่าอยากอยากต้องการแบบแบบนั้นมากกว่า
ครับ
เออชนะหรือแพ้มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสนุกสนาน entertain แล้วชนะด้วยมันก็ยิ่งดีแต่ถ้าชนะมาแล้วมันแบบเล่นห่วยๆมันก็ผมว่าแฟนบอลก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
มันเหมือนกับชนะแบบไม่อิ่ม
อ่าก็อยากให้ให้ให้เล่นให้สนุกแล้วก็ตอบโจทย์แฟนบอลได้ถ้ายิ่งผลชนะออกมาก็ยิ่งก็ยิ่งโอเค
สุดท้ายนิดนึงอยากให้กุนซือคนใหม่พูดอะไรกับแฟนบอล ทั้งชาวไทยและก็แฟนบอลของชลบุรี เอฟ ซี ด้วย
ครับยังไงก็ผมก็เริ่มงานใหม่ยังไงก็ฝากแฟนบอลนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลชลบุรีนะครับยังไงก็อะไรที่ นักฟุตบอลเราขึ้นมาใหม่ๆก็มาให้กำลังใจกันสิ่งสำคัญที่สุดนักฟุตบอลลงไปในสนามก็คือ กำลังใจจากแฟนบอลนะครับอย่างเด็กๆอยากได้ยินเสียงเชียร์นะครับพอเขาได้ยินเสียงเดียวเขาอยากจะเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับสิ่งนั้นคือสิ่งสำคัญส่วนไอ้ เอฟ ซี Champions League ยังไงก็ขอให้มาตามเชียร์กันนะครับอาจจะให้เห็นอะไรใหม่ๆของชลบุรีนะครับอาจจะมีผู้เล่นเด็กๆขึ้นมาเล่นก็ได้นะครับก็ยังไม่รู้ครับผมก็รอดู
ครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับของแคมป์ชลบุรี เอฟ ซี สุดท้ายแล้วในฤดูกาล สองพันสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะบทบาทใหม่ของณเทิด เทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
กลับไปยังสตูดิโอครับ
พี่บีครับมีอะไรจะเสริมไหมครับเรื่องของชลบุรี
ครับ ก็ความจริงแล้วเนี่ยชลบุรีก็ได้นักเตะใหม่มาเป็นสมาชิกใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับก็คือณรงค์
ค่ะ
จันทร์เสวก
จันทร์เสวกซึ่งถือว่าเป็นการซื้อตัวที่ดี ถ้าใครได้ติดตามการเล่นของเป็นนักเตะยอดเยี่ยมคนหนึ่งของบางกอกกลา
ค่ะ
ครับ
สนะครับและเล่นดีมาตั้งแต่สมัยยูโอสถแล้วด้วย
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ที่จะมาแทนสินทวีชัยซึ่งประกาศลาทีมไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ยังทิ้งอะไรที่มันเป็น
มีปมหน่อย
นิดนึงว่า
ให้ ให้แบบ เอ๊ะทำไม
เขามีสองข้อที่เขาจะเลิก ทำไมเขาถึงไม่อยู่กับชลบุรีต่อสองข้อนี้เดี๋ยวจะเปิดเผยหลังเลิกไปแล้ว
แขวนสตั๊ดเลยนะ
เออหลายคนก็บอกว่าไม่มีอะไรมั้งมันต้องมีดิครับ
ครับ
นะถ้าไม่มีเขาจะมาบอกว่าเรื่องดีๆเขาคงจะบอกไปแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ
ไอ้สองข้อนี้ก็ต้องรอรอเดี๋ยวนี้นักบอลไทยเหมือนนักบอลเมืองนอกนะจะไปเขียนเป็นอัตชีวประวัติหลังจากเลิกไปแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่คนที่มาแทนก็คือชนินแซ่เอียะ
ค่ะ
นะครับชนินเนี่ยฝีไม้ลายมือ เทียบเท่าสินทวีชัยนี่แหละครับเผลอๆดีกว่าแต่ชนินมีจุดอ่อนตรงเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เปราะ
ครับ
ไปนิดหนึ่งเจอการเบียดเจอการกระแทกอะไรมากๆเข้าบางทีก็ มีได้รับบาดเจ็บได้ง่ายนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ที่ชลบุรีน่าจะได้ไม่พลาดก็คือประกิตดีพร้อมซึ่งไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นกับบุรีรัมย์เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ
ครับ
แล้วกลับมาจะต้องฟื้นทั้งสภาพจิตใจและก็ร่างกายเป็นนักเตะที่คุณภาพคนหนึ่งถ้าใช้เป็น สำหรับประกิตดีพร้อมนะ
ครับ
อืมก็ลองดูว่าในยุคของเทิดศักดิ์
ค่ะ
นะครับ เขาจะสามารถ REBOOT อะไรเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับบางคนบอกว่านี่คือเป๊ปกวาเดโอล่าเมืองไทยก็อย่าเหมือนแต่ศีรษะกันแล้วกัน
ครับ ครับ
ว่ามันต้องเหมือนให้หมดทั้งตัวเลย
รูปแบบการเล่น
รูปแบบการเล่นด้วยวิธีการทำทีมด้วยนะครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์